นี่ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า วันนี้สาวประเดชจะพาพี่พาน้องเนาะจ้าลงมาหักหน่อไม้คือเก่าละค่ะ บรรยากาศอยู่นาห้วยค่ะพี่น้อง
ก็มาลุ้นมาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวอำเภอเดชนำแหน่เด้อจ้า
นี่ค่ะ น้ำท่วมเลยจ้ะนี่ โอ้น้ำท่วม ปาด นี่จ้ะน้ำท่วมหน่อเต่าเต็มอยู่ ยังใส่ได้อยู่เด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดสูงแน่เนาะจ้ะ นี่มันจังมีตา นี่ค่ะเหลือตาเพิ่นไว้นำเนาะจ้ะนี่ อุ้ยสามหน่องามๆจ้า นี่ค่ะอุ้ย เกิดเบียดกันอยู่ เอาออกหน่อยเนาะชึบ ฟันออกจ้ะนี่ มันหลายโพดมันแหย่กัน นี่จ้ะเอาหน่อยไว้ มันแตกไหม ฟันออกเลย โอ้ยบุขึ้นไปเห็นเลยจ้ะ ต้มเพื่อจะแสบ ช่วงนี้หน่อไม้ต้มเด้อค่ะ กินกับตำบักหุ่งกินกับข้าวปุ้น นี่แหละมันบ่คือมีดปลายแหลม เมื่อวานเขาแต่ได้ตัดหน่อไม้ไปขาย นี่ หน่อเดียวก็พอแล้วจ้ะนี่ต้ม แซ่บๆ กิน หน่อไม้จากไผ่หน่อใหญ่ๆจ้ะ ก็บ่ถือ เผา อุ้ย หน่อ ตายหน่อปาด นี่ค่ะงามๆ ปาดหน่อแบบใหญ่ ตัวนี้แหละ ปาดพี่น้องเอ้ย หลายอยู่จ้ะแต่ว่ามันกะอยู่ในพี่จ้ะเต็มอยู่ หน่อ4-5หน่อพุ่นจ้ะอยู่กลางกอจังว่าเด็กกลับไปเอาเสียมเนาะจ้ะนี่ เสียมก็บ่เป็นใจพะโล โอ้ย เสียมมัน นี่จ้ะ เสียมเพชรบ่ทันแล้วจ้ะกำลังซื้อมาใหม่ โอ้ย เสียมบ่ผ่านมันเสียนตำมือ นี่จ้ะ หน่อไหม อุ้ย <laughs> โอ้ยเสียม โอ้มันขาหักไผ่จัง โอ้ มันน่ะบ่คือมีดปลายแหลม โอ้ย มีดบัก นี่ค่ะ เกลือส่วนกันอยู่ไหม พี่น้องหนึ่ง อันนี้สาวเผด็จจะเฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะค่ะ เวลาเราจะเอามาผัดเอามานี่มันก็แซ่บ จะเน้น เฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆเนาะเวลาเรามาแกงมานี่แซ่บค่ะพี่น้องอ่อนจ้ะ หน้าห้วยอุปกรณ์ก็บ่ค่อยครบปานใดบ่คือหน้าโคก กอนี้อยู่ข้างเถียงเด้อจ้ะนี่ หลบมาเอามีด เอ้ย เอาเสียม ก็บ่คิดมันจะออกเนาะ หน่อไม้ลายนะคะ จ้ะ หน่อนี่ โอ้ สับบ่งามแฮง เสียมบ่คม แล้วก็ด้ามเสียมบ่นี่ เปลือกหนาหนา นี่สาวพอดีจะเอามาเฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆเด้อ เวลาเอาไปเฮ็ดพะแนงหรือว่าแกงเนาะค่ะ มันก็จะงาม เฮ็ดตอนใหญ่เลย เดี๋ยวก็อันนี้คือเก่า เน้นหน่อไม้เนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าเวลาเราไปฟินแลนด์เราก็มันก็คิดฮอดของบ้านบ้านเราล่ะค่ะพี่น้อง 3 เดือนเราก็กินของที่เราห่อไปนี่เนาะจ้ะ เราก็ไปซื้อกินนำนั่นล่ะค่ะ เราก็เป็นพวกหมูพวกไก่เนาะจ้ะ อันนี้ที่เราเอาไปได้ เราก็จะเอาไปเด้อจ้ะนี่ บ่แม่นว่าไปแต่โตเด้อจ้ะ เราก็ห่อแนวอยากแนวกินไปนำล่ะค่ะ เราไปหาเงินเนาะ นี่สาวพอดีคิดว่าจะเอาไปเฮ็ดอันนี้ เอาไปแกง เอาไปผัด ชิ้นใหญ่ๆจั่งซี้มันแซ่บ เวลามันถูกเกลือ เวลามันอันนี้มันก็อ่อนจ้ะนี่ แก มันจะเบานี่เคียงแบบนี้ แต่ว่ามันก็ เวลาเราไปไสมาไสก็สำบายจ้ะ ก็จะเตรียมเป็นหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ แล้วก็ หน่อไม้ ถุงเนาะจ้ะ เป็นแหนงเนาะค่ะ ไปฝากพี่ฝากน้อง ก็จะเป็นพวกปลาแห้งเนาะค่ะ ก็ประมาณช่วง วันที่ 10กว่านี่ค่ะ ก็เริ่ม ตากตะไคร้ตากข่าค่ะ เอาไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ เป็นพวกหน่อไม้ ตอนนี้หน่อไม้ส้มก็ได้บ่จักขวดเองค่ะ เพราะว่าสาวผลิตก็ได้เอาไปขายนำ ก็มีลูกค้าเพิ่นสั่งกันเข้ามาจ้ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนเด้อจ้าที่อุดหนุนสาวประเดชเนาะจ้า เอาใส่อิหยังล่ะ อูหวกเด้อพี่น้อง <laughs> หวกบ่หลายเน้นหน่อไม้ส้มเนาะจ้าบางคน แกงใส่ปลาขะแยงเนาะ ปลากดไปจั่งซี้ น้ำขึ้น ตอนแบบจั่งซี้ เวลาเอาไปแกงไปผัดมันก็งามจ้ะ เพราะว่าอยู่หั้นก็กับข้าวกับน้ำเราก็ซื้อสะดวกสบายดี เวลาอยากเราก็ขี่รถเข้าไปในห้างไปซื้อมาผัดมานี่ รอบนั้นไปสาวพระเดชบ่ได้หน่อไม้ส้มก็ได้กับพี่ พี่เพิ่นแบ่งให้เนาะค่ะ พี่อยู่ฟาร์มเพิ่นแบ่งให้สองขวดน้อยๆจ้ะ ก็เอามาซุปเอามานี่คิดฮอดค่ะ คิดฮอดหน่อไม้อยู่บ้านเจ้าของลืมจ้ะลืม ไปปีแรก อันนี้เรามาผัดเอามาแกงเนาะเอามาซุปได้ แกงใส่ไก่ใส่นี่เรา หมกก็ได้ ม่อนตะนอเผาสามผลิตก็เจียนๆใส่ถุงไว้ ใส่หมูสามชั้น ยานางก็จะปั่นไปนำจ้ะ ง่ายดี อยากหยังก็หยิบหยิบหยิบออกจากตู้เย็นมาเฮ็ดกินเลยจ้ะ อาหารอีสานบ้านเราไปอยู่ไสก็คิดฮอดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ยามเมื่อยๆมาก็อยากอยาก หน่อไม้ส้มนี่4-5มื้อก็ได้กินแล้วจ้ะ แต่ว่าส้มบ่แรงเด้อค่ะสาวพระเดชเฮ็ดก็อาศัยเพื่อบางคนเพิ่นอยากซุปค่ะ บ่ต้องล้างค่ะ มันบ่ส้มบ่เค็มเนาะจ้ะก็แปลกคือกัน พอดีค่ะ บางคนคิดว่าโอ๊ยย้านมันส้มแรงเพิ่นก็ล้างออกย้านมันเค็มแรงเพิ่นก็ล้างออก แต่ว่าสูตรสาวพระเดชบ่มีจ้ะ หน่อไม้ส้มบ่ส้ม <laughs> พอดีแกง ค่ะหลังจากที่ฝาน เป็นชิ้นๆไว้ค่ะพี่น้องจะพาไปดองเนาะค่ะ คลิปกะเดินมาหลายนาทีค่ะพี่น้องสามพระเด็กก็จะปิดคลิปก่อนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สามพระเด็กก็จะขอลาพี่ลาน้องไว้ซ้ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า